สวัสดีครับท่านผู้ชม ในเดือนกุมภาพันธ์ คศ สองพันยี่สิบหก อีกไม่กี่วันก็จะครบ สี่ ปีของสงคราม และจะเข้าปีที่ ห้า ของสงครามครับ ซึ่งจากสถานการณ์ในแนวหน้าดูเหมือนว่าฝ่ายยูเครนยิ่งรบยิ่งมีอาวุธเพิ่ม ขณะที่ฝ่ายรัสเซียยิ่งรบยิ่งร่อยหรอ จนตอนนี้ทหารราบในแนวหน้าไม่เหลือยานเกราะให้ใช้ ต้องใช้ทหารราบฝ่าดวงกระสุนตามมีตามเกิด จนพบกับความสูญเสียอย่างมหาศาลครับท่านผู้ชม รายงานระบุครับว่า ขณะนี้แทบจะทุกพื้นที่ในแนวหน้า ยูเครนสามารถครองอากาศได้อย่างอิสระ เนื่องจากระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายรัสเซียถูกทำลายลงจำนวนมากครับ ตลอดปีที่ผ่านมารัสเซียสูญเสียระบบป้องกันทางอากาศมูลค่าประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับหน่วยรบพิเศษของยูเครนเพียงหน่วยเดียว นั่นคือหน่วยรบอัลฟา ซึ่งเป็นในหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหน่วยงานความมั่นคงของยูเครน หน่วยงานแห่งนี้ทำลายระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียไปมากกว่า ห้าร้อย ระบบตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ทั้งระบบระยะไกลและระยะใกล้ รวมถึงเรดาร์และหน่วยบัญชาการที่สำคัญ กองพลน้อยอื่นๆ อีกหลายแห่งได้เข้าร่วมปฏิบัติการในเดือนนี้ โดยระบบสเตลล่าเทนถูกทำลายในดอนบาส ระบบทอ เอ็ม ทู ถูกโจมตีใกล้กับไครเมีย เรดาร์นิโบยู และระบบป้องกันทางอากาศ แพนเซอร์ เอส วัน ถูกทำลายบนคาบสมุทรไครเมีย และการโจมตีด้วยโดรนระยะกลาง และทำลายระบบทุนกัสกา และแม้แต่ระบบเรดาร์ เอส สามร้อยห้าสิบ บิยัส ที่หายาก ซึ่งอยู่ด้านหลังแนวรบใกล้กับฮูเลเอโปลี และโอลิคีฟ การโจมตีเพิ่มเติมจะทำลายเรดาร์ เก้า เอส สามสิบสอง ของระบบ เอส สามร้อย วี ในโดเนตสก์ การทำลายทั้งเครื่องยิงทอ เอ็ม ทู และเรดาร์ของระบบที่คล้ายกันอีกแห่งในซาปอริเซีย ผลกระทบทางปฏิบัติการนั้นรุนแรงมากครับ เนื่องจากกำลังของรัสเซียในขณะนี้ถูกกระจายกำลังออกไปมากจนเกินไประหว่างการป้องกันหน่วยแนวหน้า และการป้องกันพื้นที่ด้านหลัง ด้วยสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่าเครือข่ายการป้องกันไปทางอากาศแบบโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งขาดแคลนเครื่องยิงขีปนาวุธ เรดาร์ และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกฝนมาเพื่อครอบคลุมพื้นที่อย่างเป็นชั้นๆ ในทางปฏิบัติแล้ว หมายความครับว่า เมื่อเรดาร์หรือเครื่องยิงขีปนาวุธเครื่องใดเครื่องหนึ่งในพื้นที่ถูกทำลาย ควรมีการเสริมกำลังดังกล่าวทันทีโดยด่วน แต่ทว่าฝ่ายรัสเซียผลิตระบบดังกล่าวไม่ทันแล้วครับ สถานการณ์ดังกล่าวได้ขยายวงกว้างไปยังภูมิภาคชายแดนเคิร์ดของรัสเซียเมื่อไม่นานมานี้ โดยกำลังของยูเครนได้จงใจโจมตีระบบป้องกันทางอากาศที่เหลืออยู่ ซึ่งถือเป็นแนวป้องกันด่านแรกสำหรับแนวหลังของดินแดนรัสเซีย ผลที่ตามมานั้นครับเกิดขึ้นทันที โดยเครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเก้า ของยูเครนเริ่มปฏิบัติการอย่างเปิดเผยมากขึ้นแม้กระทั่งบินสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้จากเหนือเมฆ นั่นก็คือเครื่องบินรบบินบนเพดานบินที่สูงขึ้นเนื่องจากไร้ระบบป้องกันทางอากาศรบกวนด้วยความเหนือกว่าทางอากาศที่ได้มาเครื่องบินขับไล่ของยูเครนจึงสามารถบรรทุกระเบิด Hammer บินสูงมุ่งหน้าไปยังแนวหน้าเพื่อปฏิบัติการภารกิจสนับสนุนทางอากาศระยะประชิด วิธีนี้ทำให้พวกเขาสามารถทิ้งระเบิดจากที่สูงขึ้นปรับระยะการโจมตีให้เหมาะสมและลดความเสี่ยงจากการถูกระบบป้องกันทางอากาศระยะไกลของรัสเซีย การโจมตีทางอากาศเริ่มขึ้นที่เป้าหมายแรกคือฐานปฏิบัติการโดรนของรัสเซียที่เมืองทิโอตกิโนซึ่งถูกทำลายโดยการโจมตีโดยตรงจากเครื่องบินรบของยูเครนไม่นานนักก็มีการปฏิบัติการภารกิจครั้งที่สองเหนือเมืองทิโอติกิโนและเครื่องบินขับไล่ของยูเครนอีกลำได้โจมตีอาคารที่พักของทหารราบข้าศึกที่รวมตัวกันเพื่อเตรียมการโจมตี การระดมกำลังครั้งที่สองในยูนาคิปกาเป็นเป้าหมายต่อไป โดยเครื่องบินรบมิกของยูเครนบินอย่างอิสระและทิ้งระเบิดสองลูกลงในบริเวณที่ซ่อนตัวของฝ่ายรัสเซียสุดท้ายบ้านหลายหลังที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งใช้เป็นคลังเก็บกระสุนถูกทำลายด้วยระเบิดรุนแรงสองครั้งทำให้ความพยายามของทหารรัสเซียที่กำลังวิ่งหนีไปยังอาคารข้างๆถูกแรงอัดจากระเบิดดับทันทีโดยรวมแล้วครับยูเครนกำลังเข้าใกล้จุดเปลี่ยนสำคัญในสงครามทางอากาศเนื่องจากอัตราการทำลายระบบป้องกันทางอากาศที่รุนแรงได้ทำให้รัสเซียขาดการป้องกันที่น่าเชื่อถือได้ในหลายพื้นที่ พื้นที่ด้านหลังของรัสเซียไม่ได้เป็นที่หลบภัยอีกต่อไป นอกจากนี้ครับความขาดแคลนยานเกราะของรัสเซียจะทำให้ทหารราบของพวกเขาต้องสูญเสียไปจำนวนมาก อเล็กซานเดอร์โควาเลนโกผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารเขียนว่า กองทัพรัสเซียอาจสูญเสียยานเกราะ บี เอ็ม โอ ที เกือบทั้งหมดไปแล้ว โดยยานเกราะชนิดนี้ถูกใช้บรรทุกทหารราบหน่วยพ่นไฟซึ่งใช้กับการรบในเขตเมือง ยานเกราะ บี เอ็ม โอ ที ถูกดัดแปลงมาจากรถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง แต่เกราะป้องกันได้รับการปรับปรุงอย่างมากดีกว่ารถถังแบบ ที เก้าสิบ เอ็ม เสียอีกนั่นทำให้ยานเกราะดังกล่าวถูกใช้ตะลุยในด่านแนวหน้าแต่สุดท้ายด้วยการโจมตีอย่างแม่นยำจากขีปนาวุธและโดรนสุดท้ายยานเกราะแบบดังกล่าวก็สาบสูญครับหรืออาจเหลือเพียงแค่หนึ่งคันในแนวหน้า และยานเกราะแบบนี้มีต้นทุนคันละราว สี่ถึงห้า แสนดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในส่วนของยานเกราะ บี ที อาร์ นั้นครับตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนเป็นต้นมากองทหารรัสเซียได้บุกโจมตีเมืองโวฟซานอย่างต่อเนื่องด้วยกลุ่มทหารราบขนาดเล็กโดยทิ้งยานเกราะไว้หลังจากได้รับความเสียหายอย่างหนักจากโดรนของยูเครน โฆษกของกองพลทหารยูเครนระบุว่ากำลังรัสเซียได้ละทิ้งยานเกราะและการโจมตีด้วยยานยนต์อย่างสิ้นเชิงใกล้เมืองโวฟชานแล้ว โดยขณะนี้พึ่งพาเพียงกลุ่มทหารราบเล็กที่รุกคืบไปทีละเมตรด้วยความสูญเสียอย่างมหาศาล โดรนของยูเครนทำให้การเคลื่อนที่ของยานพาหนะใดๆ กลายเป็นการฆ่าตัวตายตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้วบังคับให้ผู้บังคับบัญชาของรัสเซียต้องส่งทหารเดินเท้าเป็นกลุ่มเล็กๆ เข้าโจมตี ความพยายามใช้กำลังรบขนาดเล็กนั้นครับ แม้ว่าจะไม่มียานเกราะ รัสเซียก็ประสบความสำเร็จได้บ้างครับ ดังที่เมืองโตเลส มีรายงานครับว่า รัสเซียสูญเสียกำลังพลไปประมาณ สองหมื่นหกพัน นาย กับการรบที่เมืองเดียว ซึ่งนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด ที่กองทัพรัสเซียเคยได้รับระหว่างการรุกราน โดยรัสเซียใช้เวลาถึง สิบแปด เดือนในการเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในยุทธการที่ยาวนานที่สุดในสงครามรัสเซียกับยูเครน ซึ่งการสูญเสียทหารราบจำนวนมาก และการขาดแคลนยานเกราะของรัสเซียในทางกลับกันนะครับ ยูเครนกลับผลิตยานเกราะขึ้นเอง ป้อนสู่แนวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยบริษัท ยูเครน Armortech ผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ของยูเครน ได้เปิดเผยในโพสต์บน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมครับว่า พวกเขาได้ส่งมอบรถหุ้มเกราะที่ผลิตใหม่จำนวน สี่ร้อยสอง คันให้แก่กองทัพยูเครน ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โดยประกอบด้วยรถกระบะหุ้มเกราะเบา ยู เอ ที ทีซ่า จำนวน สิบหก คัน รถหุ้มเกราะ ยู เอ ที Fox จำนวน ยี่สิบสี่ คัน รถรบหุ้มเกราะรุ่นใหม่ กิโยซ่า ศูนย์สอง จำนวน สามสิบ คัน และรถรบหุ้มเกราะ กิโยซ่า ศูนย์หนึ่ง จำนวน สามร้อยสามสิบสาม คัน รายงานระบุครับว่า อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยูเครนได้เพิ่มกำลังการผลิตยานเกราะภายในประเทศ จนถึงจุดที่กระทรวงกลาโหม ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าอีกต่อไป ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวทำให้รูปแบบในสนามรบในแนวหน้าเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ